สวัสดีค่ะ ฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าพ่อแม่พันธุ์จะขาดนะคะ จะขาดกันเกือบทั่วประเทศเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บพ่อแม่พันธุ์กันนะคะ ชุดนี้ไม่เยอะค่ะ แค่เจ็ดกะละมังเองนะคะ ชุดนี้ เพราะว่าลูกค้ามาเอาฝักไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนะ เออ ถ่ายมือเดียวจะสั่นๆหน่อยนะคะ ตอนนี้พ่อแม่พันธุ์เริ่มออกแล้วนะคะ เห็นไหม พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้เป็นด้วงส่วนมากจะเป็นด้วงคัดนะคะ เห็นไหม ด้วงพวกนี้จะเป็นหลังดำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าทางฟาร์มจะปรับใหม่หมดเลยนะคะ หลังดำอาจจะมีแซมเหลืองดำเหลืองๆมั่งนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าที่สั่งพ่อแม่พันธุ์ไปจากฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเป็นด้วงใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เห็นไหมกำลังออก ด้วงใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทางฟาร์มรับประกันได้นะคะ ออกยังไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้เก็บมือเดียว นะคะ โอ้ตัวนี้เยอะแล้วค่ะเนี่ย ตัวนี้ออก โอ้รอบนี้ออกเยอะแล้วค่ะใช่ไหม พ่อแม่พันธุ์ของเราในส่วนมากเราจะปรับนะคะ พ่อแม่พันธุ์รุ่นของเรานะ จะปรับเป็นผสมกับด้วงป่านะคะ ด้วงป่าร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพราะว่าด้วงป่านี่จะตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะคะ หลังสีดำด้วงไม่ค่อยหมองนะคะ ตัวใหญ่แข็งแรงสีดำนะคะ ด้วงไม่ค่อยจะหมองเร็วเท่าสี สีอ่าเหลืองๆนะคะ ตัวนี้น่าจะมา เก็บฝักออกหมดแล้วได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ ไหน ส่วนมากจะเป็นหลังดำหลังหลังดำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังปรับสายพันธุ์อยู่นะคะ ปรับกับ ปรับกับด้วง เขาเรียกอะไร ปรับใส่สายพันธุ์ใส่กับด้วงป่านะคะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอ้ออกเยอะแล้วค่ะ ออกเยอะแล้ว นะคะ ถ้า ลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าสั่ง ชุดทดลองเลี้ยงช่วงนี้นะคะ จะได้ส่วนมากจะเป็นได้พ่อแม่พันธุ์ป่าไป นะคะ โอ้ออกตัวนี้ออกเยอะเลยค่ะ เห็นไหม ตัวนี้เยอะเลย ในสถานการณ์ที่พ่อแม่พันธุ์ขาดทั่วประเทศนะคะ แต่เราก็ยังมีส่งให้ลูกค้าเรื่อยๆนะคะ เเดี๋ยวเราขอเก็บก่อน ของเราไม่ค่อยตายในฝักนะคะ ไม่ค่อยตายในฝัก ถ้าด้วงตัวใหญ่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไรไม่เยอะเนี่ยด้วงจะไม่ค่อยตาย ส่วนมากที่เข้าฝักแล้วตายเนี่ย แกะออกมาดูเนี่ยไรเต็มฝักเลยนะคะ เราต้องดูแลเรื่อง เรื่องไรของ ของด้วงด้วยนะคะ โอ้มีตัว ตัวดำๆใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้วันที่สิบพฤษภานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ คลิปใหม่นะคะ ไม่ใช่คลิปเก่า ไม่ใช่เอาคลิปเก่ามาลงนะคะ คลิปใหม่ถ่ายวันนี้เลย เจ็บมือเหมือนกันนะเนี่ย มันเกี่ยว นะคะ สังเกตตัวด้วงฟาร์มน้องนิวนะคะ เดี๋ยวนะ สังเกตตัวด้วงฟาร์มน้องนิวตัวโดยรวมจะเป็นสี เดี๋ยวนะคะ โดยรวมจะเป็นหลังสีดำนะคะ เดี๋ยวนะ มันเป็นปี๊บขนมนะคะ มันก็เลยทำให้ เออเออหันไปเลยไป เนี่ยค่ะ ส่วนมากจะเป็นหลังสีดำนะคะ เพราะว่าเราผสมด้วงป่าไปแล้วนะคะ ด้วงตัวนี้ เราผสมด้วงป่า ด้วงป่านี้ด้วงด้วงป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ พอดีไปเอามาจาก ต้นมะพร้าวที่เขาไปทิ้งนะคะ แล้วก็มาเพาะได้พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้มานะคะ โอเคค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่ได้พ่อแม่พันธุ์ หรือว่าอยากได้เลี้ยงอยากเลี้ยงนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แล้วก็เบอร์โทรอยู่ใต้ YouTube นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวเก็บด้วงมะพร้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ